ท่านนายกคะเมื่อวานไปทำบุญวันเกิดมากำลังใจดีใช่ไหมคะ
คุณผู้ชมคุณน้ำแข็งครับตอนนี้เที่ยง 43 นาทีครับเกาะติดสถานการณ์การเมืองกันหน่อยครับจากจุดตั้งต้นคลิปเสียงที่นายกแพทองธารคุยกับสมเด็จฮุนเซนอดีตนายกกัมพูชาเรื่องประเด็นชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนัดไต่สวน 2 พยานก็คือนายกรัฐมนตรีแล้วก็เลขาสมช.เมื่อตอน 10 โมงครึ่งเวลาผ่านไปประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าแล้วบรรยากาศล่าสุดที่ ศาลรัฐธรรมนูญเป็นอย่างไรเราไปประมวลภาพเหตุการณ์กับพี่ต่ายศิริวัณรักษัตริย์นะครับพี่ต่ายครับเชิญครับ
ค่ะบรรยากาศที่บริเวณด้านหน้าศาลรัฐธรรมนูญณขณะนี้นะคะสื่อมวลชนก็ยังเกาะติดรอเพื่อที่จะติดตามการออกมาของนายกรัฐมนตรีค่ะหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ ให้นางสาวแพทองธารชินวัตรพร้อมกับเลขาสมช.เข้าไปชี้แจงนะคะในห้องพิจารณาคดีซึ่งก็ผ่านมาแล้ว2 ชั่วโมงค่ะ โดยการไต่สวนคดีคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาที่วันนี้นะคะศาลได้เรียกนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและก็พยานซึ่งก็คือนายฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.นะคะซึ่งวันนี้ค่ะก็มีนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแล้วก็ทีมทนายความส่วนตัวของนางสาวแพทองธารเดินทางมาที่ศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะเป็นการเดินทางมาที่ศาลรัฐธรรมนูญในวันครบรอบวันคล้ายวันเกิด 39 ปีของนางสาวแพทองธารนะคะ ซึ่งเจ้าตัวก็เดินทางมาถึงศาลในเวลา 9:27 น.นะคะวันนี้ก็มีสีหน้ายิ้มแย้มแล้วก็ยกมือไหว้ทักทายสื่อมวลชนนะคะที่มาเกาะติดการทำข่าวในวันนี้ค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็มีกำลังใจจากนายปิฎกสุขสมบัติสามีแล้วก็นางสาวพินทองทาคุณากรวงศ์พี่สาวมาให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดนะคะซึ่งบางจังหวะนะคะพี่สาวคุณพินทองทาก็ได้นำมือมาจับที่แขนของน้องสาวนะคะเพื่อส่งกำลังใจก่อนที่จะเข้าไปในห้องพิจารณาคดีเพื่อที่จะชี้แจงกับองค์คณะตุลาการค่ะ ขณะที่นายสมชายแสวงการอดีตสวนายคมสันโพคงนักวิชาการด้านนิติศาสตร์และนายนิติธรล้ำเหลือนะคะที่ได้รับอนุญาตให้เข้ารับฟังการไต่สวนในวันนี้ได้เดินทางมาถึงศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะคะนายสมชายวง ได้เปิดเผยกับ ทีมข่าวของเรานะคะก่อนเข้าห้องพิจารณาคดีว่าได้เห็นคำแถลงของนายกรัฐมนตรีต่อศาลแล้วนะคะซึ่งก็เชื่อว่าการ นางสาวแพทองธารทำการบ้านมาดีและคิดว่าคงซ้อมกันมาแล้วว่าจะให้การกับศาลอย่างไรนะคะเชื่อว่าคำชี้แจงวันนี้จะเป็นบวกหรือลบก็ขึ้นอยู่กับตัวของนางสาวแพทองธารค่ะส่วนความผิดนี้นะคะถือเป็นความรับผิดชอบของนายกรัฐมนตรีที่จะต้องรับผิดด้วยการลาออกเท่านั้นนะคะแต่เจ้าตัวไม่ลาออกค่ะสวจึงต้องใช้สิทธิ์ยื่นฟ้องศาลและยื่นดำเนินคดีที่ตำรวจสอบสวนกลางค่ะและก็มั่นใจว่าสิ่งที่นายกทำผิดก็คือเรื่องของจริยธรรมและข้อกฎหมายประมวลอาญาหมวด3เรื่องความมั่นคงของชาติไปฟังเสียงของคุณสมชายแสวงการค่ะ
เชื่อว่า คำชี้แจงวันนี้จะเป็นบวกเป็นลบก็อยู่ที่ตัวนายกเองครับเพราะการมาฟังศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะเป็นประเด็นเพิ่มที่พวกเราเห็นว่าถ้าหากการไต่สวนนั้น มีเรื่องที่เกี่ยวข้องในบางเรื่องและเราสามารถเอาไป ให้สอบสวนกลางหรือให้ปปช.ดำเนินคดีต่อได้เราก็จะดำเนินการแต่อย่างไรก็ตามก็จะ พยายามรอฟังคำวินิจฉัยวันที่ 29 ซึ่งคำวินิจฉัยวันนั้นเนี่ยถ้าคุณแพทองธารไม่ลาออกก่อนศาลก็จะมีคำวินิจฉัยและก็จะผูกพันทุกองค์กร
สำหรับการไต่สวนวันนี้นะคะศาลได้แจ้งให้กับสื่อมวลชนและก็ผู้ที่มารับฟังการไต่สวนวันนี้ได้รับทราบนะคะว่าการไต่สวน วันนี้จะไต่สวนทีละคนนะคะโดยไม่มีการถ่ายทอดสัญญาณให้บุคคลภายนอกได้รับชมและรับฟังนะคะเพราะว่ามีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงของประเทศค่ะ และก็มีรายงานล่าสุดมานะคะแจ้งว่าการไต่สวนพร้อมกับชี้แจงของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้นะคะในตัวของเลขาธิการสมช.ก็เป็นที่เสร็จสิ้นแล้วนะคะณขณะนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนของการไต่สวนและชี้แจงของนางสาวแพทองธารซึ่งผ่านมาแล้ว30 นาทีนะคะและต้องจับตาดูนะคะว่าจะใช้เวลา นานกว่าเลขาธิการสมช.หรือไม่ค่ะแล้วก็หลังจากที่เดินทางลงมาจากอาคารด้านหลังที่เราเห็นนี้นะคะเจ้าตัวจะออกมาเปิดเผยความรู้สึกกับสื่อมวลชนหรือไม่หรือว่าจะเดินทางออกจากศาลรัฐธรรมนูญไปในทันทีค่ะทั้งหมดก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่ศาลรัฐธรรมนูญค่ะศิริวรรณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
ขอบคุณมากครับนั่นคือบรรยากาศล่าสุดนะฮะคุณผู้ชมครับก่อนที่วันนี้นายกแพทองธารจะมาปรากฏตัวเนี่ยหายหน้าหายตาไปหลายวันเลยนะฮะวันล่าสุดที่เจอก็คือเมื่อ12สิงหาคมที่ไปร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันแม่แห่งชาติที่ท้องสนามหลวงครับ หลังจากนั้นก็หายตัวไปเลยไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะฮะเดือนสิงหาคมนายกลาประชุมครม. 2 ครั้งติดต่อกันคือเมื่อวันที่5และวันที่19สิงหาคมฮะประชุมกันทุกวันอังคารก่อนหน้านั้นตลอด10เดือนในตำแหน่งไม่เคยลามาก่อนแล้วก็ไม่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอีกเลยเก็บตัวเงียบครับก่อนที่วันนี้จะมาปรากฏตัวเมื่อวานเนี่ยเข้าทำงานที่กระทรวงวัฒนธรรมช่วงบ่ายแต่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ หลังการไต่สวนคดีคลิปเสียงของ นายกกับสมเด็จฮุนเซนวันนี้แล้ว29 สิงหาครับศาลรัฐธรรมนูญจะนัดชี้ชะตาคำวินิจฉัยจะออกมาช่วงประมาณบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปรอติดตามกับไทยรัฐทีวี
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เดือนสิงหาคมเนี่ย
อีกหนึ่งคดีการเมืองสำคัญครับของครอบครัวชินวัตรก็คืออดีตนายกทักษิณพรุ่งนี้
นะฮะการประชุมครม. 2 ครั้ง
22 สิงหาคือคดีมาตรา 112 และ 9 กันยาคือคดีชั้น 14 ขณะเดียวกันความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ครับพี่สาวของนายกรัฐมนตรีแพทองธารก็คือนางสาวพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์โพสต์รูปทำบุญวันคล้ายวันเกิดนายกอิ๊งอายุครบ 39 ย่าง 40 ที่วัดราชบพิตรครับพร้อมหน้าพร้อมตาคนในครอบครัวแบบที่เห็น ก็จะขาดแค่คุณหญิงพจมานกับลูกชายอีกหนึ่งคนของนางสาวแพทองธารนะครับนี่คือภาพบรรยากาศทำบุญวันคล้ายวันเกิดเมื่อวานนี้ 20 สิงหาคมทำบุญล่วงหน้าเพราะวันนี้ 21 สิงหาอายุครบ 39 ย่าง 40 ครับ